ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างแกลเลอเรียวิกตอเรียเอมมานูเอลที่เมืองมิลาน ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมืองแฟชั่น เสียดายมากเลยที่หลายๆ คนไม่ได้มา เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มาดริดสเปนนะ บอกได้เลยว่า โอ้โห ยุโรปตอนนี้ต้องต้องรีบมาเที่ยวเลยนะ สนุกมากเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายความฝันนะครับของผมเองแล้วก็ของใครหลาย ๆ คน ที่นี่เป็นเมืองแห่งแฟชั่นครับมิลานและที่สำคัญครับด้านหลังของผมครับ นี่คือมหาวิหารที่มีชื่อเสียงมากครับ มหาวิหารดูโอโมครับ ไปชมพร้อมกันครับ
สวยมากอ่าบอกได้เลยว่าอ่าคุ้มค่ากับความมุ่งมั่นนะ ขอให้อ่าทุกๆคนที่อยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทำให้เต็มที่และทริปหน้านะเรามาเจอกันที่มาดริดสเปนนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันนะครับผม เย้
นี่เราอยู่ที่สนามเลยนะครับพี่ย่า
ซานชิโร่
ซานชิโร่
อยู่ที่ห้องแต่งตัวนะครับของเอ่อสนามซานซีโร่นะครับที่ประเทศอิตาลีนะครับมิลาน
โอเคครับสำหรับทริปพิเศษแบบนี้นะครับ เรามีที่นี่ที่เดียวครับที่ให้คุณได้ทุกอย่างนะครับสำหรับ Unicity ครับ Unicity Only Here ครับ
Even if you're not here now, you still have a chance to join us in our next trip. So please, call your uplines, find out how you can qualify for our next trip to Madrid. See you there!
See you.
Bye!
บรรยากาศเขาบอกว่า มันทำให้เรารู้สึก มีความคลาสสิกของชีวิตเหลือเกิน
ดีใจมาก So happy we're here. Such a beautiful place.
แต่ที่สำคัญที่สุดตั้งใจทำธุรกิจมาทุกทริปเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามานั่งเรือกันที่อิตาลี วินัสค่ะ ตอนนี้เรามานั่งเรือกอนโดรา มีความสุขมากเลย ในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาแบบนี้
We are in Venice, beautiful city or floating in the water, living the ultimate financial freedom, the ultimate time freedom. You know, this, this is about the essence of Unicity and this great project of which, you know, you live happily, stress-free, and you enjoy life with the loved ones, with your family.
Unicity, work hard and we have everything. Your dream come true. You can go to travel around the world with us. And I'm sure that any your dream will come true with Unicity.